ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการคุยแซ่บโช
ะ
เย
เย้
้
ว์
ใครที่รู้อยู่ทางไลฟ์นะคะเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะส่งของขวัญมาให้พวกเราก็ได้ค่
น
ครั
ะ
ะใน
บ
Facebook ด้วยเนาะ
เนอะเมื่อคืนเราไม่พูดเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยนะ
อัปเดตก่อนเลยเนาะ
โอ้โหสุดมากคุณ
นี่ไม่หลับไม่นอนนะตี 2ตี 3 ทำอะไรฮะ
ทำอะไรอยู่เล่ามา
รอดูจันแจ่ม
เออ
โอ้โห สุดจริงๆ
เมื่อคืนนี้นะครับจันทร์แจ่มสุวรรณเพ็งนะครับมวยสากลสมัครเล่นของเรานะครับทำเพิ่มได้นะฮะอีก1เหรียญทองแดงนะครับเมื่อคืนนี้พบกับอิมานเคลิฟนะครับนักชกจากแอลจีเรียนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับในรุ่น
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
68 กิโลกรัมฮะ
โหแต่ดูตัวเขาสิคุณ
ค่ะ โอ้โห
เขาสู้ขาดใจแล้วนะบ้านเราอะ
สู้ขาดใจสู้ขาดใจจริงๆ
แต่ตัวเขาแค่ยืนนี่ก็คือใหญ่มากจริงๆเลยนะคะ
ช่วงตัวของเคลิฟคือเขายาวมาก
นะ
อ่ะคุณลองดูช่วงตัวเขาอ่ะสูงกว่าเยอะแล้ววงอ่ะเวลาเขาออกหมัดอ่ะเขาถึงเราอ่ะ
ครับ
เร็วมากนะแต่เราพอออกหมัดแล้วกว่าจะถึงเขาเขาจะมีเวลาในการหลบเราได้เร็วมากอ่ะ
ครับ
พี่แต่ก็ต้องบอกว่ายืนครบ3เขาเรียกว่าอะไร
3 ยก
3 ยก
3 ยก
ก็คือสุดยอดมากๆ
ครับ
คือเรียกว่าเก่งมากๆจริง
แล้วนะ
ฮะ
อดทนมากแล้วก็สู้มากนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คว้าเหรียญทองแดงมาให้เราเพิ่มอีก 1เหรียญนั่นเองนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งในส่วนของเงินรางวัลนะคะตามหลักเกณฑ์กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
กำหนดไว้ว่าเหรียญทองแดงน้องจะได้รับไป 4,800,000 บาท
800,000 บาทโอ้
นี่
ย
อันนี้คือยังไม่รวมกับของภาคเอกชนด้วยนะเดี๋ยวคงจะมีอย่างอื่นแบบรวมเข้ามาให้อีกนะครับ
โอ้ ใช่ยังไม่รวม แต่เชื่อไหมเราลุ้นทุกแมตช์เขาเรียกทุกการชกอ่ะแล้วใจอ่ะความมุ่งมั่นอ่ะไม่มีความที่แบบกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นนักกีฬาที่แบบน่ารักมากๆก็คือเวลากรรมการสมมติชกอยู่แล้วมันมีอะไรที่กรรมการต้องมาเตือน
ค่ะ อ่ะ
เขาจะยืนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบอย่างเงี้ยทุกครั้งอ่ะ
ค่ะค่ะเออ
นอบน้อม
ทุกครั้งบนเว่ทีที่ชกด้วยนะ
ใช
ครับ
เออ
และพอลงจากการชกเสร็จเรียบร้อยทั้งที่ตัดสินไปเรียบร้อยเดินขอบคุณผู้ชมเดินขอบคุณกรรมการหรือแม้กระทั่งไปไหว้ขอบคุณกรรมการและโค้ชของแอลจีเรียคู่แข่งขันของเราด้วย
ดูดิ น่ารักไหมตอนให้
นี่
น่ารักมาก
สัมภาษณ์ก็ยังขอโทษด้วยนะ
ขอโทษดิคิดว่าเป็นความผิดตัวเอง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วว่านักกีฬาทุกๆคนแหละเชื่อว่า
ค่ะ
ทุกคนฝากความหวังไว้ที่เขาเวลาเขาทำไม่ได้ดั่งใจพวกเราเนี่ยเขาก็จะออกมาขอโทษซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณเขาต่างหากเนาะที่
ค่ะ
ครับ
เนาะ
นำเหรียญแห่งความภาคภูมิใจมาให้เราอีก 1เหรียญนะคะซึ่งตอนนี้เราได้2เหรียญแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่2 เหรียญแล้ว
ก็คือเหรียญเงินเนาะจากน้องวิวกุล
อ๋อ
ใช่แล้ว
วุฒิแล้ว
ใช่
ค่ะทองแดงค่ะ
ก็เหรียญทองแดงนะครับจาก จันทร์แจ่ม
ใช
ใช่แล้ว
นะครับเมื่อคืนนี้สดๆ
่
ค่ะ
ร้อนๆนะครับตอนนี้ไทยเรามี2เหรียญแล
2 เหรียญแล้
โอ้
้ว
วเย
ยภูมิใจ
แล้วเมื่อ้เช้านี้ฮีโร่ของคนไทยของเรานะครับก็เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยนะครับนั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือน้องวิวกุลวุฒินั่นเองนะ
ด
ค่ะ
ครับ
ูโอ้โ
นี่
นี่มีคนไปรอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนอะไรเงี้ยนะไปรอต้อนรับนะครับฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกนะ
ห อบอุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะน้องสาวนะครับแล้วก็แม่ปุ๊กกมลานะครับผู้
อ๋อ
ค่ะ
ก่อตั้งโรงเรียนบ้านแบดมินตันทอง
แม่ปุก
ค่ะ
หยอดก็ ไปรอต้อนรับพร้อมกับเหล่าแฟนคลับแบบโอ้โหเยอะมากนี่
ใช
ใช่
ฮะ
่
โอ้ชื่นใจแทนแม่ปุกอ่ะ
เรียกว่าแน่นสนามบินสุวรรณภูมิไปเลยคือถ้ามองเผินๆนะ
ครับ
นึกว่าโอปป้ามาจากต่างประเทศอ่ะ
เขามีเอาไปเทียบด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
คือน้องวิวอะเทียบกับพระเอกเกาหลีอะคือคิมฮยอนบินอะ เขามีการเทียบ
อย่างหล่อเลยใช่
เฮ้ย
กันด้วย
ไหม
คุณพุทธแต่ถ้าเทียบกับพระเอกไทยดิฉันว่าคล้ายๆคุณเหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่ว่าอยากได้อะไรแล้วแม่
ล่าสุดน้องวิวให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าได้เรียนรู้จากการไปโอลิมปิกครั้งนี้ก็คือว่าจุดอ่อนของตัวเขาเนี่ยคือเกมบุกนะคะประกอบกับว่าคู่แข่งขันของน้องวิวเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากจึงต้องพัฒนาเกมบุกของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นตอนนี้นะแรงของโลกนะจากที่เขาเคยเป็นแบบว่าประมาณอันดับ8ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นมือวางอันดับ4ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะและความ
ค่ะ อืม
หวังในอนาคตของเขาบอกว่าเขาอยากเป็นมือวางอันดับหนึ่งแล้วก็ขอบคุณชาวไทยและก็แรงเชียร์ทุกๆคนด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์เขาหน่อยไหม
นี่ ค่ะ
ครับ
ไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะฮะในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ก็ยอมรับว่า ในรอบชิงเนี่ยเราไปลองจริงๆส่วน จุดอ่อนของเราที่ยังต้องแก้ไขก็คือเกมบุกของเรานะครับจะเห็นได้ว่าในรอบชิงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรคู่ต่อสู้ได้เลยเนื่องด้วยคู่ต่อสู้เขาก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็สูงยาวนะครับก็ หลังจากนี้ก็จะพยายามที่จะพัฒนาเกมบุกของตัวเองให้มากขึ้นครับก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้ผมในโอลิมปิกเกมในครั้งแรกนี้นะครับผมรู้สึก ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจมากเลยครับที่ สามารถที่จะคว้าเหรียญแบดมินตันให้กับประเทศไทยได้ครับไม่ได้ทองก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราพยายามเต็มที่แล้วสำหรับโอลิมปิกเกมอย่างที่บอกไปว่า ผมอยากได้แชมป์โอลิมปิกแชมป์โลกแชมป์ออลอิงแลนด์นะครับแต่ว่าณตอนนี้เราได้แชมป์โลกมาแล้ว โอลิมปิกเราได้ที่2ก็จริงแต่ว่า ผมเชื่อว่าอีก4ปีผมก็จะพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณที่พี่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลาครับ
นี
เย้
่ หลังน้องวิวก็จะเห็นน้องเมรัชนกยืนให้กำลัง
ใช
ใช
ใจอยู่ตลอดเลย่นะ
ต้องขอ่บคุณภาพข่าวจากช่องวันด้วยนะค
ค่
ครับเมรัช
ะ
ะ
นกนี่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับวิวกุลวุฒินะและวิวกุลวุฒิในวันนี้ที่ได้เหรียญเงินเนี่ยนะครับจะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยอีกเป็นร้อยๆ
โอ้โฮ
ใช่
คนที่จะก้าวขึ้นมาแบบว่าเป็นนักแบดมินตันมืออาชีพในอนาคต
มากมาย ค่ะ
ใช่
นะฮะ
แล้วเขาบอกว่าอีก4ปีเดี๋ยวจะไปคว้าเหรียญทองให้พวกเราเราก็รอกันหน่อยอีกแค่แป๊บเดียวเองค่
ครับ
โอ๊ยชื่นใจแต่ว่า
ะ ชื่นใจเนาะ
วันนี้
ค่ะ
เราเมื่อกี้เราชื่นใจจากภาพ
ค่ะ
วันนี้เราขอดูตัวเป็นๆได้ไหม
ฮะวิวจะมาเหรอ
เรามีนักกีฬาที่เรียกว่าเรานี่คือปลื้มปริ่มอยู่ที่บ้าน
ไม่
ครับ
เราอยากเจอเขาอะ
แต่ว่า จริงเหรอเดี๋ยวก่อนคุณจะไปดูตัวเป็นๆแต่จะบอกว่าวันนี้อย่าลืมนะที่เราจะต้องลุ้นแล้วต้องเชียร์อีกนะมีทั้ง
คือ
ใช่
เทนนิสนะแล้วก็มีเทควันโดด้วยน้องเทนนิสนะ
น้องเทนนิส
น้องเทนนิส
น้องเทนนิสนะ
น้องเทนนิสแต่เล่นเท
แต่เล่น
แต่
ควันโด
เทควันโด
เล่นเทควันโด
ใช่
ใช่
นะน้องเทนนิสแต่ว่าไปเล่นเทควันโดแล้ววันนี้เขาต้องแข่ง3แมตช์รวด
โอ้ยรอเชียร์
นะ 3แมตช์รวดเลยนะวันนี้
คือวันนี้เทนนิสคือแข่งวันเดียวจบเลยคือรู้ผลเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะไปถึงเหรียญทองไหมแล้วน้องเทนนิสพาณิภัคของเราเจ้าของเหรียญทองที่โตเกียว
ใช่ ค่ะ
เขาเป็นมือหนึ่งนะครับใน
อืม อืม
รุ่นน้ำหนักของเขา
ค่ะ
ใช่
โหตื่นเต้นมากนะวันนี้นะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสลุ้นนะว่าไทยจะได้เหรียญทองหรือเปล่านะ
ครับ
รอ
รอนะลุ้นกันนะ
ลุ้นรอลุ้น
ส่งแรงเชียร์แรงใจกันไปเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศของกีฬาโอลิมปิกกันต่อ่นะคะ
ใช ต้องบอกว่า
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ